สวัสดีครับ ผมเต้ยสมายด์ของแท้ วันนี้จะมาเต้นโชว์ครับ ไม่มีอะไรมาก แค่อยากเต้นเข้าใจปะ
สวัสดีครับ ผมมะเดี่ยวรีเซ็ตของแท้ ไม่มีอะไรมาก ไอ้เหี้ยนั่นมันชวนเต้นประจำไอ้สัตว์ จัดมาโดนเต้
คำเตือน การดื่มสุราทำให้ความสามารถในการขับขี่ยานพาหนะลดน้อยลง
ให้เขาหน่อยครับ
เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปีไม่ควรดื่ม ห้ามจำหน่ายสุราให้แก่เด็กอายุต่ำกว่า 18 ปี กูแดกได้เพราะกูโตแล้วไอ้สัส เอามึงแม่งก็เมา เอากูแม่งก็เมา เอาเมียมึงก็เมา ไอ้เฮียนั่นก็เมา เอามึงแม่งก็เมา เอากูแม่งก็เมา เอาเมียมึงก็เมา ไอ้เฮียนั่นก็เมา เอามึงแม่งก็เมา เอากูแม่งก็เมา เอาเมียมึงก็เมา ไอ้เฮียนั่นก็เมา เอามึงแม่งก็เมา เอากูแม่งก็เมา เอามึงแม่งก็เมา เอากูแม่งก็เมา เอาเมียมึงก็เมา ไอ้เฮียนั่นก็เมา โซซัดโซซัดโซเซ โซซัดโซซัดโซเซ ไม่ว่าหญิงหรือชายดิ้นกันตัวสายเมาอะไรกันมากูอยากรู้จักเต้นกันชุลมุนชุลเกโยกกันชุลมุนชุลเกไอ้เฮียนี่ก็ตาแดงไอ้เฮียนั่นก็ตาปิดไอ้นกก็ตาลอยส่วนกูก็ตาลายโวโวโยโวโยเยโวโวโยโวโยเยโวโวโยโวโยเยโวโวโยโวโยโยเมื่อวานกูก็เมา วันนี้กูก็เมาพรุ่งนี้กูก็เมา วันไหนกูก็เมา เมื่อวานกูก็เมา วันนี้กูก็เมาพรุ่งนี้กูก็เมา วันไหนกูก็เมา เอามึงแม่งก็เมา เอากูแม่งก็เมา เอาเมียมึงก็เมา ไอ้เฮียนั่นก็เมา เอามึงแม่งก็เมา เอากูแม่งก็เมา เอามึงแม่งก็เมา เอากูแม่งก็เมา เอาเมียมึงก็เมา ไอ้เฮียนั่นก็เมา หลุดรั่วล่องลอยโลเล หลุดรั่วเลื่อนลอยโลเล เดินกันไม่ได้ตรงแม่งเดินตุบัดตุเป๋โซไปเซมาได้เวลาหาเฮตาแดงตาลอยตาเป็ด ตาแดงตาลอยตาเป็ดช่างแม่งไม่สนใจเพราะว่าตัวกูก็เมาช่างแม่งไม่สนใจก็เพราะว่ากูคนไทยโวโวโยโวโยเยโวโวโยโวโยเยโวโวโยโวโยเยโวโวโยโวโยโยเมื่อวานกูก็เมา วันนี้กูก็เมาพรุ่งนี้กูก็เมา วันไหนกูก็เมา เมื่อวานกูก็เมา วันนี้กูก็เมาพรุ่งนี้กูก็เมา วันไหนกูก็เมา เอามึงแม่งก็เมา เอากูแม่งก็เมา เอาเมียมึงก็เมา ไอ้เฮียนั่นก็เมา เอามึงแม่งก็เมา เอากูแม่งก็เมา เอามึงแม่งก็เมา เอากูแม่งก็เมา เอาเมียมึงก็เมา ไอ้เฮียนั่นก็เมา
ยาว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 กระดกกระดกยิงกระยากระสาวสาวสาวสวยเมาหลวงเดียวจ้าตัวนั้นอัพมาคืออย่าเลยเพี้ยวเมาเมาทั้งมึงเมาทั้งกูไม่สนใจมีงานเมากูนั้นกำลังนวลอีกูต้องว่าต้องเมียเมาตัวนั้นเมาควันเสียไม่ตัวนั้นเมา เฮียตัดปิ้นดิ้นแกใจเอาไว้ร้อยไปเลย
เมื่อวานกูก็เมาวันนี้กูก็เมาพรุ่งนี้กูก็เมาวันไหนกูก็เมาเมื่อวานกูก็เมาวันนี้กูก็เมาพรุ่งนี้กูก็เมาวันไหนกูก็เมา
เอามึงแม่งก็เมาเอากูแม่งก็เมาเอาเมียมึงก็เมาไอ้เฮียนั่นก็เมาเอามึงแม่งก็เมาเอากูแม่งก็เมาเอามึงแม่งก็เมาเอากูแม่งก็เมาเอาเมียมึงก็เมาไอ้เฮียนั่นก็เมา
จบ